สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยสนุกกับตัวเลขกันอยู่นะคะ ในวันพุธที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่อง การเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่า เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักเครื่องหมายมากกว่ากันก่อนนะคะ ถ้าเป็นเครื่องหมายมากกว่า จระเข้จะอ้าปากกว้างไปทางด้านขวามือของเด็กๆนะคะ เราจะเรียกเครื่องหมายนี้ว่า เครื่องหมายมากกว่าค่ะ ส่วนนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายน้อยกว่า เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ เครื่องหมายด้านแหลมๆเล็กๆ จะหันไปทางซ้ายมือของเด็กๆนะคะ เราเรียกเครื่องหมายนี้ว่าเครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูพาพี่จระเข้มาด้วยค่ะเด็กๆ วันนี้พี่จระเข้จะเป็นตัวแทนให้เด็กเข้าใจเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่ามากยิ่งขึ้นค่ะ เด็กๆลองสังเกตที่ปากของพี่จระเข้ดูสิคะ พี่จระเข้เนี่ยกำลังอ้าปากกว้างอยู่ใช่ไหมล่ะคะ ถ้าพี่จระเข้อ้าปากกว้างอยู่ทางไหน แสดงว่าทางนั้นจะมีจำนวนมากกว่าเสมอค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า โดยใช้สัญลักษณ์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เด็กๆลองสังเกตรูปรถกับรูปเฮลิคอปเตอร์ดูสิคะ รูปรถมีจำนวนกี่คันคะ สองคันใช่ไหมคะ แล้วรูปเฮลิคอปเตอร์ล่ะคะ เฮลิคอปเตอร์มีหนึ่งเครื่อง พี่จระเข้ต้องหันปากกว้างไปทางไหนนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ้อ หันไปทางรูปรถใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เพราะว่ารถมีจำนวนมากกว่าเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมคะ ต่อไปจะเป็นโดนัทกับเค้ก ไหนเราลองมานับโดนัทพร้อมๆกันสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โดนัทมีสี่ใช่ไหมคะ และเค้กล่ะคะ เค้กมีเท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง สอง เค้กมีทั้งหมดสองชิ้น เด็กๆคิดว่าพี่จระเข้จะอ้าปากกว้างไปทางไหนคะ อืม ทางโดนัทใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าโดนัทเนี่ยมีจำนวนมากกว่าเค้กตั้งสองชิ้น ต่อไปเป็นดอกไม้และใบไม้ เด็กๆช่วยคุณครูนับไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ดอกไม้มีทั้งหมดสามดอกใช่ไหมคะ ต่อไปเรามานับใบไม้ไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใบไม้มีทั้งหมดหกใบใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆคิดว่าพี่จระเข้เนี่ยจะอ้าปากกว้างไปทางไหนคะ ใช่แล้วค่ะ พี่จระเข้นะคะ จะอ้าปากกว้างไปทางใบไม้ค่ะ เพราะว่าใบไม้เนี่ยมีทั้งหมดหกใบมากกว่าดอกไม้นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูมีใบงานดีๆมาให้เด็กๆทำด้วยค่ะ เราไปชมใบงานกันเลยค่ะ